จากกรณีที่มีการพบทากทะเลสีน้ำเงินหรือว่ามังกรทะเลสีน้ำเงินครับบูดากอนเนี่ยฮะที่ถูกคลื่นซัดเข้าบริเวณหาดกะลนจังหวัดภูเก็ตเมื่อสองวันก่อนนั้นครับดูจากในภาพก็ตัวเล็กมากอยู่ในแก้วและ
อืม เขาบอกใหญ่สุดเนี่ยตัวมันจะแค่นิ้วครึ่งเท่านั้น
อยู่นะ ครับ
มันไม่ได้เป็นสัตว์พื้นถิ่นบ้านเรานะแต่อยู่ๆมาถูกพบที่หาดกะลนจังหวัดภูเก็ต
ครับ อ่าและที่สำคัญคือมันมีพิษ
อืม
ห้ามโดนเด็ดขาดคือถ้าเราไปเดินตามชายหาดถ้าเห็นเนี่ยหรืออาจจะไม่เห็นต้องต้องระวังฮะ
ค่ะ
ซึ่งทากทะเลสีน้ำเงินเนี่ยก็มีพิษจากการเก็บสะสมเข็มพิษจากเหยื่อที่กินเข้าไปนะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถผลิตเข็มพิษได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยังมีการพบแมงกะพรุนกะลาสีแล้วก็แมงกะพรุนแว่นตาพระอินทร์ครับซึ่งก็เป็นอาหารของเจ้าทากทะเลสีน้ำเงินร่วมด้วยนะครับล่าสุดครับวันนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่สิบตะกั่วป่าพังงานายสุริยะสอนเสริมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัดครับได้ลงพื้นที่เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวและก็ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่หาดเขาหลักหาดบางเนียนหาดคึกคักในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับเฝ้าระวังและแจ้งเตือน หากมีผู้ใดลงเล่นน้ำทะเลแล้วก็พบเจ้าทากทะเลครับให้หลีกเลี่ยงไม่สัมผัสหรือว่าไปจับเล่นโดยเด็ดขาดหากถูกหรือว่าสัมผัสก็ให้แก้พิษเบื้องต้นด้วยน้ำส้มสายชูเช่นเดียวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกรณีสัมผัสกับแมงกระพรุนพิษครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบเจ้าทากทะเลสีน้ำเงินในพื้นที่ชายหาดจังหวัดพังงาแต่อย่างใดแต่ก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังต่อไปเพื่อความไม่ประมาทครับ